พี่ครับจัดชุดอเนกประสงค์แบบพกไปตกได้ทั้งงานทะเลงานน้ำจืด ไปได้แบบหล่อๆ ผมจะเอาไปยั่วพ่อตาซะหน่อยนี่เลยนะครับกลับบ้านเอาชุดนี้ไปอวดได้เลย คือพ่อตาเขามีอาบูนะคะตัวละเกือบหมื่นนะคะอย่าไปใช้ของเขานะคะเพราะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะต้องเสียค่าซ่อมแพงมากนะคะ เพราะว่ารอกมันดีมากนะคะแต่ว่าราคาเขาแบบตึกอะนิดหนึ่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้ตัวที่จับต้องได้ในงบประมาณที่เราแบบรับได้นะคะกับเจ้าชุดนี้ได้เลยนะคะรอก Tamiya Mugen นะคะความเหมือนที่เหนือกว่านะคะความเหมือนที่เหนือกว่านะคะของแท้ราคาประหยัดนะคะข้อดีคือเป็นรอกเบสมือใหม่ตีได้นะคะ มาพร้อมหน่วงสองข้างนะคะ จับปรับได้ง่าย ๆ มือใหม่ตีได้ไม่ต้องกลัวสายฟู่แล้วนะคะ เบรกแต่งมาเรียบร้อย แขนให้แต่งมาเรียบร้อยนะคะ ตัวเรียงสายอย่างดีนะคะนี่เสียงลั่นๆกันไปเลยนะคะ ข้างล่างข้างๆนี่ปั๊มนูนมาปั๊มโลโก้มาอย่างหล่อนะคะ ตัวนี้จัดราคาโปรด้วยนะคะ ลูกปืนสแตนเลส6+1ตลับนะคะ เฟืองเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ รอบ 5.3 ต่อ 1 นะคะ น้ำหนักรอบเพียง 310 กรัมนะคะ ที่จัดชุดนี้เพราะว่าลูกค้าหลายคนน่ะเขาไม่อยากได้ด้ามไม้ก๊อกนะคะเขาอยากได้ด้ามแบบด้ามโฟมนะคะ แล้วก็ไปใช้งานหลากหลายนะคะ เอาไปอัดไปอะไร แต่ไม่อยากได้ชุดรอกที่มันใหญ่กว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมคะมันหนักนะคะพวกรอกตกทะเลน้ำหนักมันเยอะนะคะ แต่พอประกบอย่างเงี้ยเอาไปตกไซส์30-40 โลอ่ะสนุกสนุกเลยนะคะ เล่นงานเขื่อนได้เล่นงานบ่อได้เล่นงานทั่วไปลงเรือได้อยู่แล้วนะคะอ่ะประกบคู่กับคัน Okuma นะคะ Okuma Andaman โป Okuma Andaman นะคะ จัดโปรนะคะทำราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ receive แต่งนะคะ ด้ามแต่งมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะแล้วข้อสำคัญคือ พันดิ้นมาอย่างหล่อนะคะพันดิ้นมาอย่างหล่อข้อสำคัญคือตัวนี้เป็นตัวต่อโคนนะคะพกง่ายเดินทางสะดวกเก็บแล้วเหลือแค่นี้ โอ้โห ไปได้ทุกที่นะคะไม่ว่าหมายนั้นจะเป็นที่ไหนนะคะไปได้ทุกที่นะคะมาดูความเหนียวกันนิดนึงนะคะ ความยาว 6 ฟุตท่อนเดียวนะ6 ฟุตต่อโคนนะคะ weight PE 4-8นะคะ ถ้าเทียบกับ N ก็คือ 50-100นะคะ งัดมันเลย อัดออกมานะคะอัดมันออกมานะคะแต่ความเด้งนี่ เด้งยันตูดนะคะอัดมันแน่นอนนะคะมาประกบสีอื่นให้ดูกันบ้างนะคะ มีทั้งหมด4สีนะคะ รอกเลือกสีมาได้เลยนะคะ สีที่1คือสีม่วงนะคะ อีกสีหนึ่งที่ลูกค้าจัดกันเยอะนะคะ ใครที่เป็นสาวกเพนนะคะ975 ตัวเก่านะคะแนะนำว่าจัดสีทองล้วนได้เลยนะคะ เรียบหรูดูแบบ โอ้โห ถือมานี่แบบทองสะท้อนแบบอึสึแสบตากันเลยนะคะ เสียงลั่นๆ สีทองก็หล่อนะคะสีทองก็หล่อนะคะ เลือกให้ถูกนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูกจัด2ชุดได้เลยนะคะอ้าวสีจี๊ดจ๊าดอีกสีหนึ่งนะคะ ใครที่จะพาแฟนไปตกปลานะคะ รับรองว่าซื้อชุดนี้ให้เขานะคะ สีชมพูไปเลยนะคะ สวยสุดในรุ่นนะคะ สวยสุดในรุ่นนะคะ เวลาถือตกปลานี่แบบ ทุกคนต้องรู้ว่าเราใช้สี limited นะคะหาไม่ได้ที่ไหนนะ หายากมากๆ สีม่วงกับสีชมพูเนี่ย จะเป็นสี limited สีทองมันก็เป็นสี limited นะคะดำทองก็ใช่นะคะอ้าวตกลง limited ทุกสีเลย ใช่ เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนออกไปเลยเนี่ย ถึงต้องแบบมารีบมารีวิวแบบเอาให้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะคะ ว่าจะเอาสีไหนนะคะ อ้าวดูสิเลือกได้ไหมล่ะ นะเลือกไม่ได้เหมือนหนูเลยหนูก็เลือกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาให้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะคะสีชมพูก็สวยนะใครที่จะซื้อดอกไม้ให้แฟนเป็นของขวัญวันเกิดนะซื้อชุดอุปกรณ์ตกปลาสีชมพูให้เขานะคะแล้วก็พาไปตกปลาด้วยกันนะคะเขาจะได้ไม่บ่นเวลาที่เราออกหมายนะคะนี่สีดำทองก็เป็นของเราก็ได้นะโอ้โหพอใส่สีดำทองโคตรเข้า ใส่เข้ากับแหวนกับด้ามมากเลยนะสีดำทองนี่ก็จะเป็นสีสปอร์ตที่แบบดูดีนะเรียบหรูดูดีนะคะอาจอย่างนี้ได้เลยนะคะนี่เข้าสุดๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่หนูบอกนะเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้ก็จัดสองสีไปเลยนะคะไปตกด้วยกันนะคะครอบครัวหรรษาได้ปลามาก็ไปทำอาหารกันนะคะต่อไปนี้ออกหมายเมื่อไหร่พากันไปนะไม่โดนตีหัวแน่นอนนะคะแต่ถ้าหนีไปคนเดียวคุณโดนแน่นอนนะคะอ่ะเกินมาซะยาวนะคะชุดนี้จัดโปรลดพิเศษนะคะทั้งชุดพร้อมส่งนะคะจัดแค่สีละ5ชุดเท่านั้นนะคะพร้อมส่งอยู่ที่ 3,490 บาทนะคะแถมสายเอ็นเจแปนไปให้อีก1ม้วนด้วยนะจ๊ะไปละจ้า